ตอนที่6 ผู้วิเศษ ทั้งคู่ยังแสดงสีหน้าของความตึงเครียดสุดขีดเรามาอยู่ที่ไหน และถูกนำตัวมาทำไม โจวหมิงรุ่ยวิเคราะห์สถานการณ์คร่าวๆถึงความเป็นไปได้สองตัวเลือก ข้อแรก แสร้งทำเป็นผู้เสียหายเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจ ข้อสอง แสร้งทำเป็นตัวตนปริศนาต่อ ทำให้อีกฝ่ายเกรงกลัว ข้าแค่ลองทดสอบดู มิสเตอร์ การทดลองอะไรรึ แล้วท่านสามารถส่งพวกเรากลับไปได้ไหม โจวหมิงรุ่ยพบว่าตัวตนของทั้งคู่ไม่ชัดเจนราวกับเป็นภาพฉาย คงเป็นดาวแดงที่ตนบังเอิญสัมผัส หากสายสัมพันธ์ระหว่างดวงดาวถูกตัดขาด นั่นน่าจะเป็นการส่งพวกเขากลับไป แน่นอนหากเจ้าปรารถนา นับเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมาก เออ ที่อยากจะถามคือ มีวิธีไหนที่จะทำให้ดิฉันกลายเป็นผู้วิเศษ โจวหมิงรุ่ยคิดว่าการยืนสนทนาไม่ค่อยสะดวกนัก เมื่อสิ้นสุดความคิด ทิวทัศน์โดยรอบก็เปลี่ยนเป็นบรมมหาราชวังที่โอ่อ่า กึ่งกลางมีโต๊ะทองแดงยาว20ที่นั่ง สุดยอดไปเลย อันเจ้อชำเลืองมองสภาพแวดล้อม หลังจากเงียบอยู่นาน เขาตัดสินใจจะตอบคำถามแทนโจวหมิงรุ่ย ถ้าคุณต้องการเป็นผู้วิเศษก็ต้องเลือกเป็นสาวกของโบสถ์สักแห่ง คนธรรมดายากที่จะเดินสวนกับผู้วิเศษ ต้องเกี่ยวพันกับโบสถ์แห่งเทพ แต่ต้องมีตำแหน่งสูงพอสมควร เรื่องนั้นดิฉันทราบอยู่แล้ว แต่ดิฉันไม่ต้องการสูญเสียอิสระ การเป็นผู้วิเศษต้องเสียสละบางสิ่ง หากคุณไม่ต้องการเข้าร่วมกับโบสถ์ คุณต้องเข้าหาตระกูลราชวงศ์ ตระกูลขุนนางที่มีประวัติไม่ต่ำกว่าพันปี หนทางสุดท้ายคือการเข้าร่วมกับลัทธิชั่วร้าย ไม่มีวิธีอื่นจริงหรือ อันเจ้อเงียบไปครู่หนึ่ง ผมครอบครองสูตรปรุงโอสถลำดับเก้าอยู่สองชนิด อย่างที่คุณทราบ มนุษย์ต้องดื่มโอสถเพื่อให้กลายเป็นผู้วิเศษ ชื่อโอสถแต่เดิมถูกสลักไว้บนแผ่นศิลาเย้ยเทพ ชื่อไม่ใช่แก่นสำคัญ ที่สำคัญคือธรรมชาติพลังของโอสถ สูตรที่ผมมีประเภทแรกชื่อว่าลูกเรือ มันจะช่วยทำให้ทรงตัวได้ยอดเยี่ยม พละกำลังสูงกว่าคนปกติ เคลื่อนไหวในน้ำได้ดี และยังดำน้ำได้นาน ส่วนชนิดที่สองคือผู้ชม ผู้ครอบครองจะได้รับพลังการสังเกตเหนือมนุษย์ สังเกตอารมณ์ สีหน้าท่าทาง และยังสามารถอ่านความคิดอีกฝ่ายได้เล็กน้อย จงจำไว้ให้ดี ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใด ผู้ชมก็ยังเป็นผู้ชมอยู่วันยังค่ำ ดิฉันเริ่มตกหลุมรักผู้ชมเข้าแล้วสิ แล้วดิฉันต้องแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งใด โลหิตฉลามวิญญาณ100มิลลิลิตร ผมจะบอกสถานที่ให้ ส่วนสูตรโอสถผมจะบอกปากเปล่าในสถานที่แห่งนี้ ผมคิดว่าบุรุษลึกลับสามารถเป็นสักขีพยานให้ได้ เออ จะว่าไป ให้พวกเราเรียกคุณว่าอย่างไรดี โจวหมิงรุ่ยใช้ความคิด จงเรียกข้าว่าเดอะฟูล